ลูกชายได้หลงป่า หลงป่าแล้วผู้อันลูกไผ่บัดไปบ้าบนว่าถ้าเห็น ก็สิมาเซ็นหัวหมูบัดนี้เลยบ่ได้มาเซ็น ต่อมาแม่กันก็เลยมาเก็บบัดนี้แม่ก็เลยมาหลง ก็เลยไอ้หมอดูเพิ่นทวงว่าเคยไปบ้าบนอีหยังไว้บ่บัดนี้ก็เลยพ่อก็เลยมาเซ็นแล้ว แม่ก็มาหายนี่ล่ะ หาบ่เจออยู่นี่3 มื้อแล้ว มีแต่ครอบครัวนี่หายโอ้บ่เฮ็ดตามปากเว้า
เพิ่นมาหมดครอบครัว มีแต่ครอบครัวนี่ครอบครัวเงินเพิ่นนั่นมาหมดอยู่แต่ลูกไผ่อยู่บ้านน่ะ ก็เลย บ่เห็น
ก็คือประมาณว่าคือลูกชายเคยมาหาเห็ดที่ป่านี้แล้วก็หลงทางใช่ไหมคะ
มาหาเห็ดปลานี้ จ้ะหายก็หายปลาเดียวกันนี่แหละ
แล้วก็ หาป่าเดียวกันแล้วก็เลยได้บนบานไว้ว่าถ้าหาเจอจะเอาหัวหมูมาเซ่นไหว้
จ้ะ จ้า จ้า
แต่ก็ยังไม่มาสักที
ยังไม่มาสักที
ตอนนี้แม่นะคะยายแดง
นั่นแหละ
ก็เลยหายตัวไปในป่าเดิมนี้
ในป่าเดิมที่เดิมด้วย
ก็หมอดูใช่ไหมคะเขาก็เลยทักมาบอกว่าให้เรามา
จ้า
เซ่นไหว้
จ้า
ก็ตอนนี้ล่าสุดนะคะ วันที่ 17 นะคะ ยังไม่พบคุณยายแดงนะคะ ขอบคุณคุณยายมากๆค่ะ
จ้า
วันนี้ พ่อแม่พี่น้องมาจากบ้านภูมิใช่ไหมคะ
ภูมินิยม
ภูมินิยมนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณยายแดงนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ก็สถานการณ์วันนี้นะคะ วันที่ 17 ล่าสุดก็ยังไม่พบคุณยายแดงนะคะพ่อแม่พี่น้องบ้านภูมินิยมนะคะ รวมถึง ทุกๆหน่วยงานการปกครองนะคะ แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นนะคะ ก็ รวมพลกันมาตามหาคุณยายแดงตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ลงไป 8 ทีมวันนี้มีหมาสุนัขจากตชด.ด้วยนะคะ แล้วก็ สถานการณ์ล่าสุดนะคะพ่อแม่พี่น้องบ้านภูมิก็ มาช่วยกันนะคะทำอาหารตำส้มตำนะคะ แบบง่ายๆนะคะ บางท่านหาเห็ดในป่าก็นำมาบริจาคนะคะ เพื่อทำอาหารให้กับ ทีมงานที่ลงไปค้นหาคุณยายแดงนะคะ
อันนี้ไอคนนี้เป็นพี่ คนนี้เป็นน้อง
อู้เป็นพี่กับเป็นน้องแต่เมื่อกี้หนูสะดุ้งตรงอายุอะค่ะ อายุเท่าไหร่นะคะ บอกอีกทีค่ะ
น่ะ
85
85ค่ะ
85นะคะ มาเป็นกำลังใจให้คุณยายแดง แล้วก็คนน้องล่ะคะอายุเท่าไหร่คะคุณยาย
76
76
จ้า
76เมื่อวานหวยออก64นิดเดียวเอง
ยายแดง64ได้
เอ้ยยาย
ยายแดง
ยายแดง
แดง 63ย่าง
64จ้า 64 นั่นแหละจ้า
64 เนาะเมื่อวานนะคะ คุณยายนะคะ อายุ80กว่า70กว่าก็ยังมาให้กำลังใจเป็นเพื่อนบ้านกันหรือว่าเป็นญาติคะ
เป็นญาติห่างๆกัน
เป็นญาติกันห่างๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
มาหาแถวนี้แหละ แล้วก็หลงเข้าไป
ค่ะ ประมาณกี่เดือนแล้วคะ
เดือนกว่าแล้วแหละ
ประมาณเดือน
จ้ะ ถึงเดือนก่อนจะออกรถไถ จ้ะก็ หลงเข้าไป แล้วก็ออกมาได้ว่าไปเห็นพระ บอกว่าให้กลับคืน ให้ข้ามกำแพงกลับคืน ก็ไปเห็นฐานตชด
ก็ไปไกลนะพากันลงไปไกลจนนู่น
ฐาน ตชดที่ข้างบนน่ะ
ถึงวัดเขาศาลานะมั้ง
จ้ะ เขาบอกให้
ลงไปลึกจน
เขาก็ส่งมา เอารถลงมาเอารถ มอเตอร์ไซค์คันนี้ จ้ะ แฟนคนแรก
ก็คือหลงแล้วไปเจอพระใช่ไหมคะ
จ้าเขาหลงแล้วไปเจอพระ
ลงไปลึกจนที่ว่าที่วัด
หลงเข้าไปลึกจนไปเจอกำแพงแล้วปิ้น
น่าจะวัดเขาศาลานั่นแหละ
แล้วข้ามกำแพงไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วไปเจอพระพระบอกว่า โยมให้กลับคืนข้ามกำแพงกลับคืน
ให้กลับคืน
แกก็บอกว่าเดี๋ยวไป6 โมงเย็นแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ6 โมงเย็นแล้วก็เลยพอดีหลวงตาบอกว่าเดี๋ยวมีคนช่วย
ค่ะ
ก็มาเจอฐานตชด
ทหารพราน
ก็มาเจอฐานตชด
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ทางบ้านก็ได้บนศาลกล่าวไว้ใช่ไหมคะ
อันนี้พอดี ป้ามาหาแฟนเนาะก็เลยยกมือไหว้
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าขอให้
ขอในใจนะขอกล่าว
เห็นแฟนเดี๋ยวจะ
ตามพกตามราไป
ค่ะ
มาเส้นมาไหว้ให้ พอดีเห็นแฟนแล้ววันหลังมา ก็ไม่ได้มาเส้นมาไหว้
ไม่ได้มาเส้นไหว้เราได้บนไว้นะคะ
จ้ะ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ
จ้ะ
แล้วก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่ง
ก็นี่แหละแม่
ก็
แม่
ค่ะแล้วครั้งนี้ แฟนมาด้วยไหม
ไม่ได้มาแต่ทางครอบครัว
แต่รอบนี้แฟนไม่ได้มา
ของแม่แฟนไง
อ๋อค่ะ
หารอบนี้แฟนไม่ได้มา
ค่ะ
จ้ะ มาแต่ครอบครัวเขา
อืม
จ้ะป้าอยู่ต่างหาก
คนที่หายนี่คือเป็นลูกชายของยายแดงไหมคะ
จ้ะ คนโต
อ๋อเป็นลูกชายคนโตของยายแดง
ยายแดงเลย
ก็คือ ลูกหายและไม่ได้มา เส้นไหว้อะไรเนาะก็เลยเอาแม่ไปอะไรอย่างนี้น่าก็เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อของทางครอบครัววันนี้ก็ได้จัดเตรียมเครื่องเส้นนะคะเตรียมเส้นขอเปิดป่า นะคะคืนขอยายคืนยายแดงนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ย โอ้ขวัญยายแดง
นึกว่าได้ยายมา
ขวัญยายแดง โอ้ยขวัญยายแดงขวัญยายแดง สาธุค่ะ
เฮาบัว
ตอนนี้นะคะก็เป็นความเชื่อนะคะก็เรียกขวัญยายแดงกลับมานะคะจากป่าใหญ่นะคะ
ที่เฮาปลึงเรียกแกมาจ้า เขาไปเอาขวัญของแกอยู่ในป่าเลยเรียกมาก็เลยดีใจถามว่าเจอไหมก็เจอดีใจก็เรียกมาเลยก็เฮกันใหญ่เลยก็แบบนี้จ้ายังไม่ได้เจอจ้า ยังไม่ได้เจอแต่ได้เจอขวัญ เอานี่แม่เมียมึงใส่ เจอขวัญ
มาก
ป่า
ผ้าแพร่น้ำพะยายเอาผ้าแพร่น้ำพะยายอุ้มเอา หลาน
ยา
หลาน
พ่อเคน
บอกไว้เอาผ้าแพร่น้ำพะยายนี่อุ้มเอาอย่า
แค่ออกพกไอ้นั่นนั่นพกเอาตัวนั้นตาตา
โอ้ยตา
เลย ตาแม่แม่มาเออเอาแม่แม่พกก็ได้
เออพกเอาเออนั่นเออพกเอาไว้อุ้มไปเลยเลยเอาไปเลยนะ เออ อุ้มเอาอุ้มเอา
เอาเห็นแล้วบัดนี้ปล่อยมาเลยบานนี้
บัดนี้มาแล้วก็ปล่อยมาเอาเด้อปล่อยมาน้ำก้นเนื้อแต่มาแล้ว
มองหาบัดนี้เห็นแท้
ตาแม่หมาอยู่
ทั้งคนเก่า
เสียวเอ้ย ตัวอยู่ใส่กับมาเด้อเสียวเด้อเฮามาหาแต่บ้านลุงเย็นพุ่นอยู่หมองไหนหมองไหนก็ให้พ่อมานี่ เออ เสียวก็เป็นอันอยู่อันกินแล้วเออมาเด้ออยู่จังไรก็ให้เห็นมื้อนี้แล้วมันหลายมื้อแล้วเสียว เดี๋ยวเขาจะพาไปเอิ้นหายเนาะแต่น้อยไปน้ำมูกเขา อย่าเป็นหยังเด้อให้พอเป็นคนหายใจอยู่
บ้านเพชรแล้วบ้านเยอะคนอย่างนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วออกมาเห็นแล้วนี่ล่ะ เสียตาจะบอก
บ้านหมูห้อยจะเข้าอยู่หมู่บ้านเด็กกี่บ้าน เงี้ยนี่ เอาไปเดินตัว กินนม คนเจ้า คนเจ้า น้ำง่วง เอาแม่มัน เอามันนะ ก็ต่อไปกินนม
มาดมกลิ่นก่อน
เขาหมาทหารมานั่นหมาตชดตามมาอีก
อ๋ออันนี้เหรอคะไม้ที่ว่าหักไว้นี่คือสัญลักษณ์นะคะ
ครับนี่ นี่แหละนี่แหละ ครับครับนี่แหละนี่แหละ
อันนี้คือลูกนะคะลูกชายที่ว่าหายนะคะที่ว่าเมียบนบานศาลกล่าวไว้นะคะแล้วก็ได้เดินขึ้นมาหาจุดตรงนี้เพราะว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนขึ้นมาด้านบนนะคะแล้วก็สังเกตเห็นจุดมีการหักกิ่งไม้ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ก็ ทางลูกก็ได้แจ้งทางผู้นำนะคะตอนนี้ทางตชด.ก็จะนำหมา ขึ้นมาดมกลิ่นนะคะเพื่อตามหาคุณยายแดงต่อไปค่ะ